สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาเรียจะมาสอนวิธีการหมุนกับเสานะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่า Basic Inside Turn นะคะทำให้ดูก่อนนะคะ นะคะ Basic Inside Turn นะคะ เริ่มท่านี้ก่อนเลยนะคะ ยกแขนขึ้นให้สูงนะคะ ทีนี้มือของเรานะคะ เปิดเป็น paddle แล้วก็ต้องคว่ำลงนะคะ ให้หลังมือของเราติดกับเสา มือล่างนะคะคว่ำลงนิ้วโป้งลงนะคะ แล้วก็จับเสา ตัวนี้เป็นตัวช่วย support การทรงตัวของเรานะคะ balance แล้วก็ตรงนี้กดให้แน่นนะคะ เพราะว่าถ้าเรากดให้แน่นเนี่ย ตัวนี้จะส่งตัวเราให้หมุนนะคะ ทีนี้ขาในของเรานะคะก้าวทีนี้ตรงนี้สำคัญนิดนึงนะคะ เพราะว่าการที่เราก้าวขาในของเราเนี่ยเป็นตัวล็อกตำแหน่ง ถ้าเราก้าวไกลเราก็จะเวลาเราหมุนเราก็จะไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ทีนี้ถ้าเราก้าวใกล้เกินไปมันก็จะไปอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราอยากจะก้าวให้อยู่ข้างหน้าเสาเลยเนี่ยนะคะ ต้องก้าวตำแหน่งนะคะ ข้างหน้าเสาเลยนะคะ ทีนี้ขานอก cross นะคะ cross ให้ชิด ทีนี้มือบนกดนะคะ แล้วหมุน แล้วก็มือจับเสานะคะ จุดสำคัญอีกที่หนึ่งนะคะ มือเราเวลาเรา flip แล้วเนี่ยนะคะ ให้จับเสาเลย อย่าเปลี่ยนนะคะ ถ้าเราจับเสาเลยเนี่ยนะคะ เราสามารถต่อท่าได้ เดินต่อได้เลยนะคะ อีกครั้งนึงนะคะ แบบช้า มือเปิดเป็น paddle flip นะคะ มือล่างจับเสา ขาในนะคะ step cross แล้ว turn จับเสานะคะ เราก็สามารถเดินต่อได้ ทีนี้เราจะทำให้เร็วขึ้นนะคะ integrate ต่อ movement ด้วยกันนะคะ แทนที่เราจะเปิดแล้ว step นะคะ เรา step เลยนะคะ step ทีนี้ cross แล้ว turn เลยค่ะ มือเปิดเป็น paddle ตอนที่เรา cross ดูอีกครั้งนึงนะคะ step เลยนะคะ จับเสา ทีนี้มือเปิดออก paddle แล้วก็จับ แล้วก้าวต่อนะคะ ทีนี้ตัว Basic Inside Turn นี่เป็น Basic นะคะ อีกหน่อยเราอาจจะทำให้มันยากขึ้นนะคะ โดยการที่อาจจะปล่อยมือนะคะ ก้าวแล้ว turn เลยนะคะ หรือว่าให้ยากขึ้นคือการ step นะคะ ยกเท้าแล้วหมุนนะคะ โดยที่เราไม่ใช้มือและยกขาข้างเดียวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ